ความติสต์เนี่ยมันเป็น culture capital
อืม
ทำยังไงให้ความติสต์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนไม่กี่กลุ่ม
อืมค่ะ
แต่เป็นมันเป็น quality อ่ะมันเป็นคุณภาพของประชาชนหรือเปล่าเนาะแล้วสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้กระบวนการต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอิจฉาญี่ปุ่นมากที่มีมันอยู่ในรัฐธรรมนูญ constitution
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่มี ตอนนี้ราชการทำหน้าที่เป็นเป็น actor เป็นผู้ผู้ปฏิบัตินะครับ ในบางในบางบางรัฐ ในบางรัฐในบางประเทศราชการเป็น funder เป็นผู้แบ่งให้ผู้อื่นปฏิบัติ ว่าถ้าเราเห็นตรงกันว่าศิลปะมันคือการแสดงออกเนอะแล้วก็การการมีส่วนร่วมของคนทั้งหมด แล้วก็มันเป็นเรื่องของประชาชนทั้งทั้งทั้งประเทศเนี่ยนะฮะทำยังไงจะให้เราขึ้นมามีมีความติสต์ทุกคน มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากคือคือรัฐเองอาจจะต้องคิดว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองจากตัว actor เนี่ยเป็นเป็นผู้
Funder แทน
เป็น funder แทน
ค่ะ
ครับ